สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยกับทีมงานเสี่ยเษมรถขุดขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับ ก็หลังจากเงียบหายไปหลายวันนะครับ เนื่องจากว่ารถแมคโครอีกคันหนึ่งนะครับ ได้เสียนะครับ มัวทำการซ่อมก็เลย <laughs> ไม่มีเวลาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเลยนะครับ สำหรับฝนตกก็ไม่ใช่ปัญหาเรื่องการขุดนะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นที่โคกครับ อีกอย่างก็บ่อก็จะเป็นหินนะครับ เมื่อวานก็ฝนกระหน่ำมาเลยทีเดียวนะครับ ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ ดูน้ำที่ขังด้านนอกนะครับ ก็ตกติดต่อกันเกือบทุกวัน แต่ว่าบางวันก็ไม่ได้หนักเท่าไหร่ เอา ใช้หกล้อนะครับ หกล้อทอยดินนะครับ บ่อนี้ก็จะเป็นบ่อวงกลม บ่อจักรวาล <laughs> กับพื้นที่ 1 ไร่นะครับ ตอนนี้ความลึกอยู่ที่หลายเมตรอยู่นะครับ เดี๋ยวลองมาดูใกล้ๆ กันนะครับว่าแต่ละชั้นความลึกอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้อาจจะร่มหน่อย มองไม่ถนัดนะครับ เป็นหิน หินก็ไม่เชิงจะแข็งเท่าไหร่ แต่ว่าขูดกับปุ้งกี๋นี่ไม่ลงครับ ต้องใช้ริปเปอร์ช่วยนะครับ ตรงนี้ก็ขูดริปเปอร์แล้วก็เปลี่ยนเป็นปุ้งกี๋นะครับ ถ้าอยู่ทั้งสองคันก็จะได้ช่วยกัน พอดีว่ากำลังสั่งอะไหล่เข้ามาจากกรุงเทพฯ นะครับ ต้องใช้คันเดียวไปก่อน ความลึกตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 4 เมตรนะครับ 4 เมตร รวมจากพื้นดินเดิมนะครับ น่าจะ 4 เมตรกว่าๆ นะครับ เพราะว่าดูแล้วก็ลึกพอสมควรนะครับ เดินชมรอบเลย บ่อวงกลม ลักษณะหินแบบนี้นะครับ น้ำน่าจะใสดีนะครับ ตามที่เคยขุดมานะครับ ก็จะเจาะลงไปอีกประมาณ 2-3 เมตรนะครับ ทำเป็นบ่อธนาคารน้ำ เป็นชั้นหินที่เก็บกักน้ำได้ดีนะครับ ชั้นหินลักษณะแบบนี้นะครับ น้ำก็จะใสนะครับ ถ้าเจาะไปอีกประมาณ 2-3 เมตรก็น่าจะ ตอนนี้ก็ถึงชั้นหินอุ้มน้ำแล้วนะครับ แต่ว่าจะเจาะลงไปอีกนะครับ เพื่อต้องการเก็บน้ำให้ได้คุณภาพจริงๆ นะครับ ต้องอาศัยความลึกนิดหน่อยนะครับ จากจุดเซ็นเตอร์ตรงกลางนะครับ ออกข้างนะครับ ออกข้างเดียวนะครับ 20 เมตรนะครับ วงรอบก็ 40 เมตรนะครับ จากขอบด้านนี้ไปขอบฝั่งโน้น 40 เมตรนะครับ ไม่รวมหลังคันนะครับ เฉพาะวัดปากบ่อนะครับ 40 เมตร ถ้าวัดขอบหลังคันน่าจะ 45 เมตร เกือบจะได้นะครับ นี่ครับ ก็ติดตามชมผลงานของเราต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะซ่อมรถเสร็จน่าจะได้นำเสนออีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ